เกิดเหตุไม่คาดฝันเกิดขึ้นนะครับเมื่อนักบินของสถานีอวกาศนานาชาติหรือว่า ISS นะครับเผลอทำกระเป๋าเครื่องมือหลุดมือออกไปในขณะที่ปฏิบัติงานอยู่นอกยานนะครับปัจจุบันนี้กระเป๋าเครื่องมือนี้นะครับยังคงโคจรรอบโลกเหมือนกับดาวเทียมดวงหนึ่งแล้วนักดูดาวสามารถส่องดูเขาได้ด้วย นี่ไม่ใช่ข่าวความก้าวหน้าทางด้านวิทยาการแต่อย่างใดนะครับแต่เป็นเหตุประหลาดที่เกิดขึ้นนะฮะ โดยปกติแล้วสถานีอวกาศนานาชาตินะครับก็จะโคจรอยู่รอบโลกเราใช่ไหมครับวันหนึ่งก็จะวิ่งผ่านโลกเราได้หลายรอบเลยแล้วก็จะมีการผลัดเปลี่ยนหมุนเวียนนะครับจากนักบินอวกาศจากชาติต่างๆขึ้นไปทำงานบนนั้นนะครับ เหตุนี้นะครับเกิดขึ้นเมื่อ วันที่ 1 พฤศจิกายนที่ผ่านมานะครับนักบินอวกาศสหรัฐนะครับชื่อคุณจัสมินม็อกเบลลี่และคุณโรโรโอฮาร่านะครับ ซึ่งออกไปปฏิบัติหน้าที่นะครับนอกยานนะครับนั่นก็คือมีภารกิจจะต้องออกไปเปลี่ยนสายเคเบิลแล้วก็เปลี่ยนลูกปืนบนแผงโซลาร์เซลล์ของสถานีอวกาศนานาชาติ ISS นะครับออกไปก็ออกไปทำงานปกตินะครับแต่เผลอ ทำกระเป๋าเครื่องมือหลุดออกจากมือออกไปครับแล้วกระเป๋าเครื่องมือก็ลอยออกไปเลย ถ้าเราดูหนังบ่อยๆเราก็จะต้องคิดไปในทางเดียวกันว่าเอ้ากระเป๋าหลุดเหรอนักบินอวกาศก็เปิดจรวดที่มีอยู่ในตัวไงเปิดจืดแล้วก็บินไปแล้วก็ไปคว้ากระเป๋านั้นไว้แล้วก็กลับมานะฮะนั่นคือในหนังครับแต่ชีวิตจริงทำอย่างนั้นไม่ได้ <laughs> การออกไปนอกยานนะครับไปปฏิบัติภารกิจนอกยานเนี่ยถือว่าเป็นความเสี่ยงสูงมากๆนะครับ แล้วถ้ามีอะไรหลุดมือเนี่ยก็คือต้องปล่อยหลุดออกไปเลยแล้วเราจะไม่สามารถเอาสิ่งนั้นกลับคืนมาได้แล้วนะครับลองนึกภาพดูถ้าเป็นคนหลุดไปเนี่ยก็คือไม่สามารถกลับเข้ามาที่ยานได้แล้วนะครับไม่เหมือนในหนังนะครับเพราะฉะนั้นเหตุการณ์นี้จึงเป็นเหตุการณ์ที่ไม่สามารถช่วยอะไรได้เลยก็ปล่อยไปนะครับโดยปกติแล้วเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นเยอะครับมีทุกสิ่งทุกอย่างหลุดออกจากการทำงานนอกยานเนี่ยบ่อยมาก ถามว่ากระเป๋าใบนี้ตอนนี้ไปไหน ล่าสุดเนี่ย <laughs> มันเป็นเรื่องที่เราต้องมาคุยกันเพราะว่า NASA เขาบอกว่าเฮ้ยเราสำรวจดูแล้ว นะฮะทางภาคพื้นดินของ NASA เนี่ยทำการ <laughs> สแกนแล้วก็ส่องดูนะครับเขาบอกว่ากระเป๋าใบนี้ยังอยู่นะครับ คือสถานีอวกาศนานาชาติ ISS เนี่ยมันก็อยู่ในรัศมีวงโคจรที่สามารถโคจรรอบโลกได้ใช่ไหมครับ ซึ่งมันก็จะยังโคจรตามแรงโน้มถ่วงของโลกอยู่นะครับ ไอ้กระเป๋าใบนี้มันก็เลยไม่หลุดลอยออกไปนอกอวกาศครับมันก็ยังวิ่งอยู่ตามวงโคจรโลกซึ่งมันเปรียบเสมือนกับดาวเทียมดวงหนึ่งที่มีอยู่เต็มท้องฟ้าตอนนี้นะครับตอนนี้เนี่ยถ้าเราเงยหน้าขึ้นไปบนท้องฟ้าเนี่ยเรามีดาวเทียมอยู่ประมาณ 5-6 พันดวงบินอยู่รอบโลกเรานะครับเรียกว่าบินเป็นแมงวันตอมอะไรสักอย่างอยู่เลยล่ะนะฮะนัวเลย <laughs> นะฮะ กระเป๋าใบนี้ก็ยังอยู่ครับมันยังไม่ได้ตกไปไหนมันยังไม่ได้โดนชั้นบรรยากาศเผาไหม้ไปนะครับแล้วมันก็จะวิ่งตามวงโคจรอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับเขาบอกว่า จะสามารถอยู่อย่างนี้ได้เป็นระยะเวลาประมาณ1เดือนเลยโอ้ นะฮะแล้วทีนี้นักดูดาวก็ถามว่าเอ๊ะแล้วเราอยากจะส่องดูว่าเราจะมองเห็นไอ้กระเป๋าใบนี้ไหมกระเป๋าใบนี้เป็นกระเป๋าสีขาวแล้วก็มีขนาดใหญ่พอสมควรจึงทำให้สามารถมองเห็นได้ในยามค่ำคืนนะครับถ้านักดูดาวส่องกล้องดูนะครับโดย NASA ได้แนะนำวิธีการจะส่องกล้องหาดาวกระเป๋าใบนี้นะครับไม่ใช่ดาวเทียมผมจะพูดเป็นดาวเทียม NASA บอกว่าให้คุณหาตำแหน่งของ ISS ก่อนนะครับพอคุณเจอตำแหน่ง ISS เสร็จปุ๊บเนี่ยไอ้กระเป๋าตัวนี้มันจะตามหลัง ISS มานะครับห่างกันประมาณ 5-10 นาทีนะฮะที่บอกว่าประมาณ 5-10 นาทีเพราะว่า เจ้ากระเป๋าตัวนี้มันมีความเร็วช้ากว่า ISS มากนะครับผ่านไปแต่ละวันเนี่ยมันก็จะยิ่งห่างออกไปห่างออกไปมันจะโดน ISS ทิ้งไกลออกไปมากยิ่งขึ้น แต่ช่วงนี้ระยะเวลา1เดือนเนี่ยถ้าคุณ มองหาตำแหน่งของ ISS แล้วคุณก็ ทิ้งระยะเวลาห่างออกไปแล้วรอดูว่าจะมีอะไรบินตามหลังมาเนี่ยคุณก็จะเจอกระเป๋านี้แล้วมันเป็นสีขาวมันสามารถส่องผ่านกล้องแล้วเห็นได้เลย นะฮะแปลกดีนะครับก็จะเป็นกิจกรรมให้นักดูดาวสามารถส่องดูได้เป็นดาวเทียมรูปกระเป๋าสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมสีขาวนะฮะเหตุการณ์แบบนี้เคยเกิดขึ้นบ่อยนะครับนาซาเล่าให้ฟังว่าในปี 2008 นะครับนักบินอวกาศชื่อไฮแมรี่สเตฟานีชินไพเปอร์โอ้ชื่อยาวมากนะครับก็ทำกระเป๋าเครื่องมือหลุด นะในขณะที่อยู่บนทางเดินอวกาศนอก ISS นะครับก็หลุดมือไปแบบนี้นะครับแล้วสุดท้ายผ่านระยะเวลาไประยะเวลาหนึ่งนะครับกระเป๋าใบนี้ก็จะค่อยๆตกลงสู่ชั้นบรรยากาศแล้วก็เผาไหม้ไปที่สุดนะครับนะฮะ เหมือนกับปี 2017 นะฮะอันนี้ก็มีนะฮะเป็นปฏิบัติการนักบินอวกาศเนี่ยออกไปซ่อมเกราะป้องกันอุกกาบาตขนาดเล็กนะครับอยู่ที่ของสถานี ISS นี้นะครับ ผลปรากฏว่าไอ้เกราะชิ้นใหม่ที่เขาเอาออกไปติดเนี่ยมันหลุดครับมันหลุดจากการถือจับ ทำให้มันลอยออกไปจากยานแล้วก็ต้องทิ้งมันไปเลยนะครับสุดท้าย นาซาตอนนั้นตกใจมากนาซากลัวว่าไอ้เกราะชิ้นนี้เนี่ยถ้าเกิดมันวิ่งด้วยความเร็วสูงนะครับมันอาจจะไปชนดาวเทียมดวงอื่นๆสร้างความเสียหายอะไรได้หรือมันอาจจะย้อนกลับมาชน ISS อีกทีหนึ่งก็ได้เพราะว่ามันเป็นเกราะป้องกันอุกกาบาตมันเป็นแผ่นเหล็กบางๆซึ่งมันแข็งแกร่งมากๆนะครับ แต่สุดท้ายเขาดูวงโคจรแล้วมันก็คงจะไปไหนสักแห่งหนึ่งนะครับแล้วก็สูญสลายไปในที่สุดส่วนนักบินอวกาศที่ทำเกราะหลุดนะฮะก็ไปหาวัสดุในยานครับและเอามาปะแทนได้ <laughs> ผ่านพ้นภารกิจนั้นไปได้ นะฮะหรือแม้กระทั่ง อันนี้เขาบอกมาเป็นปี 2549 เป็นพ.ศ. นะครับเขาบอกว่านักบินอวกาศชาวอังกฤษนะครับชื่อคุณปีแอร์เซเลอร์สนะครับ ออกไปทาสารทนความร้อนให้สถานีอวกาศ ISS ครับกำลังทาอยู่เนี่ยไอ้ผู้กันทาสารกันความร้อนเนี่ยหลุดมือ <laughs> ก็หลุดไปเลยโอ้โหหรือแม้แต่กระทั่งการเดินทางบนอวกาศครั้งแรกของนักบินอวกาศสหรัฐ เก่าแก่มากๆนะครับคุณเอ็ดไวท์เนี่ยนะฮะได้เดินออกมานอกยานนะครับแล้วก็เดินอยู่นอกยานเป็นครั้งแรกของมนุษยชาติเลยนะครับเมื่อปี 1965 ตอนนั้นคุณเอ็ดไวท์ก็ทำถุงมือหลุดลอยไปในอวกาศด้วยเช่นกันโอ้เรียกว่ามีจำนวนมากมายที่เคยทำอย่างนี้นะครับแล้วก็ไม่ต้องห่วงนะครับถ้าตกเข้ามาในพื้นโลกเนี่ยนะฮะก็บรรยากาศของโลกเราก็จะทำการสูญสลายนะฮะทำให้ชิ้นส่วนเหล่านี้เผาไหม้ไปนะฮะแล้วก็ไม่ได้น่ากลัวเหมือนสมัยก่อนนะสมัยก่อนมีอะไรนะยานอวกาศสกายแล็บนะ <laughs> จนเอามาตั้งชื่อรถสำล้อกันเนี่ยนะสกายแล็บสกายแล็บ <laughs> สุดท้ายสกายแล็บไปหล่นนู่นตรงแถวๆนิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียนะครับไปหล่นทางฝั่งนู้นแทนนะครับแล้วปัจจุบันเนี่ยเขาก็ใช้พื้นที่ตรงแถวๆบริเวณนิวซีแลนด์หรือออสเตรเลียเนี่ยแหละครับเป็นเวิ้งทะเลกว้างๆทางซีกโลกใต้นะครับให้เป็นสุสานของยานอวกาศและชิ้นส่วนอวกาศทั้งหมดนะครับโดยที่จะกำหนดวงโคจรแล้วให้พุ่งเข้าลงโลกแล้วให้ตกลงไปตรงนั้นถ้ามันยังเหลือเป็นชิ้นส่วนอยู่ครับ
ล้ำหน้าโชว์